ที่มา ที่ถ่าย รูป ของพระเครื่องกับเครื่องรางในร้านนี้เพราะว่า ร้านนี้ มี องค์นี้คือพระศิวลี ข้างหลังเป็นลายยันต์พระศิวลีชัดเจน แล้วก็ชอบ มวลสาร มันดูง่ายพระแท้นี่ดูง่าย แต่สตังค์ไม่พอในราคาที่จะซื้อก็เลยจัดการ แลก แลกอะองค์ไปไหนอะ แลกนี่ มี อันนี้ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันแหละแต่ว่าชอบเป็นพิเศษ ซื้อมา500เราก็บอกเขาไปตรงๆว่าได้มา500ก็ จะแลกก็ยอมอ่ะถึงแม้ว่าอันนี้เป็นน้ำเต้าถึงแม้ว่าชอบแต่ก็ชอบพระศิวลีของหลวงพ่อกวยมากกว่า ก็ยอม แลกแต่ ของเรานี่มูลค่าน้อยกว่าก็ยอมเติมเงินให้ เท่ากับเติมเงิน600แต่วันนี้มี300จ่ายไปก่อน300แล้วค่อยๆทยอยจ่ายไปให้ครบ ก็ค้างยังอยู่อีก300จึงจะครบตามที่สัญญาไว้ เลยต้องมา ดูพระ หน้าพระที่ร้านนี้ เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่า หน้าแก่พระหน้าแก่ บรรดาเซียนๆทั้งหลายก็ มารุมมาตุ้ม พระเครื่องที่ร้านนี้แหละ อันนี้ก็ถูกใจมีเป้าหมายในโอกาสต่อไปอันนี้ก็ บอกว่าเป็นของหลวงพ่อแก้ว
เสียนใหญ่
ปากทะเล
ขาวใหญ่เนี่ยเสียนใหญ่
เซียนใหญ่ นี่เห็นไหมคนทักแล้วว่าเจ้าของร้านนี้เซียนใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะ นี่นะเป็นอันว่า หยิบองค์นี้ไปแล้วนะคะเนี่ยองค์นี้แล้วจ่ายเงินให้เขาเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้เขาไปเดี๋ยวให้ไปศึกษาต่อว่า ของที่ใด ค่ะสวัสดีค่ะ